สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับกับช่อง youtube สามหกห้า ศาสตร์เสริมชีวิต ช่อง youtube ดีๆที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการดูดวงนะครับ ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างขออนุญาตใช้ลูกเต๋านะครับในการทำนายนะครับ บทวิเคราะห์ที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นบทวิเคราะห์ช่วงสั้นๆเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับ เป็นช่วงที่ทำให้ท่านรู้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าโดยประมาณว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ท่านจะได้บริหารจัดการมันถูก ถ้าสิ่งใดที่เป็นจังหวะชีวิตดีๆเกิดขึ้นนะครับ ท่านก็จะได้ทำไมครับไขว่คว้ามันได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าสิ่งใดที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันรู้สึกว่าทำให้ท่านไม่ค่อยโอ ท่านก็จะได้ระมัดระวังได้ค่อนข้างตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับตั้งใจทำให้นะครับ ตั้งใจทำให้ทุกท่านนั้นมีแผนที่ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูกันท่านที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่เกิดวันเสาร์วันเสาร์ในช่วงนี้ต้องบอกว่า ท่านเกิดความเครียดเยอะนะครับ เกิดความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จะ โดยเฉพาะวิตกกังวลเรื่องของครอบครัวนะครับ อาจจะเป็นเรื่องความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวก็ได้นะครับ เรื่องปัญหาอุปสรรค ในชีวิตของคนในครอบครัวนะครับ เครียดอะนะครับ เรื่องของว่าคนในครอบครัวทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นยังไม่มั่นคงขึ้นยัง ยังไม่โอทำไมยังช่วยตัวเองไม่ได้ทำไมคือมันจะเป็นความคิดสะสมความเครียด ก็ต้องบอกครับว่าบางทีบางช่วงมันเป็นวิบากกรรมของคนนะ คนหนึ่งคนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้นะครับเพราะมีเหตุปัจจัยเป็นของตัวเองนะมีกรรมเป็นของตัวเองกรรมก็คือการกระทำสามอย่างคือ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนะมันสามอย่างของเขาเนี่ยมันเขาตัดสินใจเอง คิดเอง พูดเองทำเอง บางครั้งบางคราวเราหวังดีและปรารถนาดีเนี่ยแล้วมันยังไม่ใช่เวลาของเขาเนี่ยพูดให้ตายนะครับก็ไม่มีประโยชน์ เครียดให้ตายก็ไม่มีประโยชน์ บางครั้งบางคราวเขาบอกว่าชีวิตคนเราต้องรอจังหวะนะครับเหมือนดอกไม้นะครับเร่งให้มันบานก็ไม่บานหรอกครับมันจะมีช่วงเวลาที่บานของมันเองนะครับงั้นช่วงนี้ลองถอยความคิดลองถอยความเครียดมาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วชีวิตของท่านก็จะเบาขึ้นนะครับ การเงินนะครับการเงินของท่านช่วงนี้บอกเลยครับถึงเงินสดเท่าไหร่หมดเกลี้ยงแน่นอนนะครับการเงินใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับใช้เงินไปกับโครงการความตั้งใจที่ท่านจะลงทุนในอนาคตนะครับใช้เงินไปกับ การติดต่อสื่อสารหรือวงสังคมนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเป็นการลงทุนด้วยเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยบางทีมันต้องไปใช้จ่ายไปแชร์ไป คุยงานกันไปสังสรรค์กันเพื่อไปหาโอกาสใหม่ๆอะไรประมาณนี้ครับมันจะเป็นช่วงของการใช้สตางค์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับก็อย่ากดเงินสดไว้ในกระเป๋าเยอะเพราะว่ากดไว้เท่าไหร่หมดเท่านั้นครับบางทีกดเกินด้วยหมดเกินด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าลองประเมินดูดีๆนะครับว่าเราควรจะลงทุนหรือใช้เงินแค่ไหนนะครับตาม limit ที่เรามีนะครับถ้ามันเกิน limit ก็ถอยสักนิดนึงเพราะจริงๆอย่าลืมนะครับว่าบทวิเคราะห์ตรงนี้มันแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะมันไม่ได้ยาวทั้งชีวิตนะครับก็ดูไว้ส่วนการงานช่วงนี้การงานคุณก็เป็นงานที่ค่อนข้างเร่งรีบ งานที่ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องเร่งรีบนะครับเป็นงานอาจจะเป็นงานซ่อมแซมปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับในสิ่งที่มันไม่ไม่ไม่โอที่มันล่าช้านะครับให้มันดีขึ้นให้มันเร็วขึ้นให้มันได้มาตรฐานขึ้นแต่ผมบอกไว้เลยนะครับ เอ่อมันก็คงยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปหักด้ามพร้าด้วยเข่าในวงงานเช่นบางเรื่องท่านต้องไปตามงานไปปฏิบัติงานแล้วไปทะเลาะคนอื่นไปหักด้ามพร้าด้วยเข่าอันนี้ไม่โอเพราะจริงๆสุดท้ายแล้วต่อให้ท่านทะเลาะหรือวางระบบงานดีหรือตัดสินใจในการจัดการงานแล้วก็ตามนะครับสุดท้ายมันก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แป๊บเดียวเอาเป็นว่าจะแก้ปัญหาระยะยาวได้ใจเย็นๆนิดนึงค่อยๆแก้ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วเดี๋ยวจะเห็นช่องนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับอย่าเพิ่งหงุดหงิดกับมันนะครับที่มันล่าช้าอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งมีหงุดหงิดกับมันนะครับแต่มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะ เรื่องของความรักสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับท่านที่เกิดวันเสาร์ที่โสดอยู่ต้องบอกว่ารักช่วงนี้รู้สึกว่าโอเคนะมีคนมาดูแลใจใส่นะครับมีคนมา take care พาไปกินข้าวพาไปเที่ยวพาไปต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วรู้สึกว่าคำพูดของคนที่เรากำลัง in love อยู่รู้สึกมันมันถูกหูอะรู้สึกมัน โอเคนะจริงๆอาจจะพูด เรื่องเก่าหน่อยเรื่องซ้ำหน่อยแต่มันก็ยังรับได้นะครับแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรครับ คำพูดก็ยังน่าเชื่อถืออยู่นะครับแต่ต้องบอกว่า เอ่อบางทีเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปหลงกับสิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นคำพูดเยอะนะครับดูการกระทำดีกว่าอันนี้จะโอเคสุดนะครับส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับสำหรับที่เกิดวันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า จริงๆแล้วภาพรวมมีความสุขยกเว้นลึกๆที่มันรู้สึกเครียดหน่อยๆนะครับแต่ภาพรวมมีความสุขมากนะครับอาจจะไปใช้ชีวิตทำกิจกรรมทานข้าวเดินทางไปด้วยกันจะยิ่งดีมากๆเลยนะครับเช่นไปกับหมู่คณะไปกับญาติพี่น้องเวลาไปเที่ยวกันเนี้ยช่วงนี้ถ้ามีโอกาสไปนะครับมันจะช่วยให้รีแลกซ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้พบเจออะไรดีๆมากขึ้นดีกว่าไปเครียดนะครับกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับแล้วก็ขอเรื่องนึงนะครับช่วงนี้อย่าเอาเหตุผลส่วนตัวมาคุยกันเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวมันเกิดเกิดการปะทะด้านคารมเรื่องเหตุผลกันนะครับบางครั้งบางคราวปิดตาข้างนึงปิดหูข้างนึงปิดปากไว้ครึ่งนึงนะครับก็ทำให้ชีวิตของการมีครอบชีวิตของครอบครัวนั้นมันดีขึ้นได้นะครับสุขภาพช่วงนี้ นะครับ เอ่อท่านต้องระมัดระวังเรื่องของเอ่อ ความอ่อนเพลียในร่างกายระมัดระวังเรื่องของ เอ่อถ้าท่านมีสุขภาพที่อายุเยอะหน่อยนะต้องระวังเรื่องเบาหวานด้วยนะครับเบาหวานก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็ตับไขมันพอกตับต้องระมัดระวังและใครที่มีโรคหัวใจต้องระวังโรคหัวใจด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นี่ครับสมองความคิดก็อย่าไปคิดเยอะอย่าไปเครียดเยอะเดี๋ยวความดันขึ้นนะครับแล้วมีผลกับสมองนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเกณฑ์ภาพรวมในเจ็ดวันที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตอย่าไปซีเรียสมากนะครับสิ่งใดดีคว้าไว้สิ่งใดไม่ดีระมัดระวังไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีของคนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้คือเรื่องของครอบครัวนะครับมุ่งหวังทั้งหลายทำอะไรทั้งหลายก็เน้นไปที่ครอบครัว รับกำลังใจจากที่บ้านนะครับไอ้สิ่งปัญหาภายนอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะหรอกครับเน้นที่ครอบครัวเป็นหลักไว้ก่อนช่วงนี้นะครับจะทำให้ชีวิตท่านนั้นมีความสุขยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ง่ายๆนะครับในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาคมของท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านใดที่ชอบนะครับแล้วเพิ่งเพิ่งจะมาฟังนะครับก็กดติดตามไว้นะครับคือ subscribe ไว้นะครับกดเครื่องหมายระฆังนะครับไว้เป็นตัวเตือนว่ามีบทวิเคราะห์การดูดวงใหม่ๆเทปใหม่มาแล้วอะไรเงี้ยครับสะดวกเมื่อไหร่ก็มาดูกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่ชอบก็กดไลค์ถ้าคิดว่าบทความมันดีนะครับการดูดวงครั้งนี้มันเป็นแผนที่ชีวิตท่านและก่อเกิดประโยชน์แล้วอยากนำส่งให้คนที่ท่านรักก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วพบกับผมอาจารย์เก่งเสริมชีวิตได้ใหม่นะครับกับ ช่อง youtube สามหกห้า ศาสตร์เสริมชีวิตนะครับช่อง youtube ดีๆที่จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นสวัสดีครับ